โรงพยาบาลพะเยานะคะ ก็ได้มีการลดความแออัดให้กับผู้ที่ใช้สิทธิ์ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยการส่งยาทางไปรษณีย์ค่ะ และยังมี Help Rider นะคะ คอยส่งยาหลังเลิกงาน ตรวจเสร็จกลับบ้านได้ทันที ขณะที่ผู้ใช้สิทธิ์บางส่วนเลือกไปรับยาที่ร้านที่ร่วมโครงการ ก็ยังเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยลดความแออัดในโรงพยาบาล และทำให้ประชาชนเข้าถึงระบบสาธารณสุขได้ง่ายขึ้น ไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
สามสิบ บาทรักษาทุกที่เป็นโครงการที่ต่อยอดมาจาก สามสิบ บาทรักษาทุกโรค เพื่อให้ประชาชนได้เข้าใกล้ระบบสาธารณสุขได้มากกว่าเดิม จาก สามสิบ บาทรักษาทุกโรคที่ต้องรักษาเฉพาะสถานพยาบาลในพื้นที่ภูมิลำเนา ผ่านมา สี่สิบ ปีที่โลกได้เปลี่ยนแปลง ทั้งในเรื่องของการคมนาคม เทคโนโลยี และคนไปทำงานนอกภูมิลำเนากันมากขึ้น การจะกลับมารักษาที่ภูมิลำเนาหรือขอใบส่งตัวก็เป็นเรื่องยุ่งยาก กระทรวงสาธารณสุขจึงได้ยกระดับเป็น สามสิบ บาทรักษาทุกที่แทน แต่ก็พบปัญหาคือพื้นที่ตรงไหนที่มีคนอาศัยอยู่เยอะ ทำให้สถานพยาบาลตรงนั้นมีความแออัดเกิดขึ้น จึงต้องปรับเป็นสาธารณสุขยุคใหม่
โรงพยาบาลไหนมี คนที่มาอยู่ในพื้นที่เยอะก็ต้องเข้าโรงพยาบาลนั้นเยอะ มันก็จะเกิดความแออัดเกิดขึ้นนะ นั้นมาอีก step หนึ่งสาธารณสุขก็มีเกิดสาธารณสุขยุคใหม่เกิดขึ้นนะคะพอยุคใหม่นี่แปลว่าอะไรคะแปลว่าเราต้องลดความแออัดถูกไหมเป้าหมายของเราคือต้องลดความแออัด พอลดความแออัดเนี่ยเราก็เลยดึงสถานพยาบาลที่เป็นเอกชนเนาะหลายหลายเรียกว่าสถานพยาบาลสุขภาพเพราะมันจะมีทั้งแลบเอ่ย คลินิกเวชกรรมเอ่ย คลินิกแผนไทยคลินิกฟื้นฟูเข้าร่วมเพื่อจะให้ประชาชนเนี่ยใช้บัตร บัตรบัตรบัตรประชาชนสามสิบบาทไปเข้าร่วมได้เช่นกันซึ่งขึ้นตรงกับสปช.สมัครตรงแล้วก็บริหารจัดการ โดยตามเงื่อนไขของสปช.นะ
นอกจากนี้ทางโรงพยาบาลพะเยายังลดความแออัดของผู้ป่วยสำหรับผู้ที่ใช้สิทธิ์ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ โดยการส่งยาทางไปรษณีย์และใช้ Help Rider ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลพะเยา ไปส่งยาให้ผู้ป่วยที่บ้านหลังเลิกงาน โดยผู้ป่วยสามารถกลับบ้านได้เลยหลังตรวจเสร็จ เพื่อลดภาระและความแออัดในการนั่งรอรับยา สำหรับ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ประชาชนสามารถนำบัตรประชาชนไปเข้ารับบริการ ได้ทั้งสถานพยาบาลของรัฐและเอกชนที่เข้าร่วมโครงการ ทั้งร้านขายยา คลินิกพยาบาล คลินิกทันตกรรม คลินิกเวชกรรม คลินิกกายภาพบำบัด คลินิกแพทย์แผนไทย สำหรับบริการของ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ที่ได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดี คือร้านยาคุณภาพของฉัน โดยผู้ที่มีสิทธิ์สามารถไปรับยาในกลุ่มอาการเล็กน้อย สามสิบสอง อาการ ที่ร้านขายยาที่เข้าร่วมโครงการ โดยใช้บัตรประชาชนใบเดียว
นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะสำคัญก็จะเป็นในเรื่องของร้านยานะครับที่ที่สามารถให้บริการได้ครับ ก็ในแง่ของชาวบ้านเนี่ยเขาก็สามารถเข้ารับบริการได้ง่ายขึ้นนะครับ เจ็บป่วยเล็กน้อยก็ไม่ต้องไปโรงพยาบาลละ สามารถไปร่วมที่ร้านยาได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ของจังหวัดพะเยาเนี่ย มีร้านยาที่เข้าร่วมโครงการทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แห่งนะครับ แล้วก็แล้วแต่ว่าแต่ละแห่งเนี่ยจะเข้าร่วมโครงการแบบไหน ซึ่งมันจะมีอยู่ สาม รูปแบบ ร้านยา คุณภาพของฉันนะครับ อันนี้ก็จะให้บริการในเรื่องของทางด้านเภสัชกรรมปฐมภูมินะครับ อันนี้ก็คือการให้บริการปรึกษาโดยเภสัชนะครับ เภสัชกร แล้วก็จ่ายยา อันนี้จะเป็นการรักษาโรคง่ายๆ สามสิบสอง กลุ่มโรคอาการนะครับ ยกตัวอย่างก็จะมีอย่างเช่นเป็นไข้นะครับ เป็นไอเจ็บคอนะครับ ปวดศีรษะ เวียนศีรษะ หรือว่าปวดท้อง
ตั้งแต่ที่มีโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ประชาชนในจังหวัดพะเยาให้เสียงตอบรับเป็นอย่างดี นอกจากจะลดความแออัดในโรงพยาบาลได้แล้ว ยังทำให้สถานพยาบาล ร้านขายยาที่เข้าร่วมโครงการมีรายได้เพิ่มมากขึ้น รวมทั้งประชาชนสามารถลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางมาโรงพยาบาล และสามารถเข้าถึงระบบสาธารณสุขได้ง่ายขึ้นด้วย พงศกรวุฒิเดชถ่ายภาพ ประสิตาช่วยประดิษฐ์ NBT เชียงใหม่ รายงาน